สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีภาพปริศนามาให้เด็กๆได้ลองทายกันด้วยค่ะ เด็กๆอยากทายกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทายกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ภาพปริศนาของเราในวันนี้ก็คือ ภาพนี้นี่เองค่ะ ในภาพเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ เห็นรถใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย แล้วเด็กๆคิดว่ารถเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ แล้วรถเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นหรือมนุษย์สร้างขึ้นคะเด็กๆ เป็นมนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
เด็กๆ รู้ไหมคะว่า สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างเอ่ย
สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น แบ่งออกได้เป็นสองลักษณะเช่นกันค่ะ คือ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรม คือสิ่งแวดล้อมที่มองเห็นได้ จับต้องได้ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต เพื่อสนองความต้องการในการดำรงชีวิต ประกอบด้วย อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆค่ะ สอง สิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรม เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของการอยู่ร่วมกันในสังคม เช่น กฎหมาย ประเพณี ระเบียบข้อบังคับ ศาสนา ความเชื่อ พิธีกรรม เป็นต้น
ใบงานที่เด็กๆต้องทำในวันนี้นะคะ ใบงานแรก ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะค่ะ และระบายสีให้สวยงาม ส่วนใบงานที่สองจะอยู่ในสมุดแบบฝึกหัดค่ะ ให้เด็กๆนะคะพูดคุยเกี่ยวกับภาพ นับจำนวน แล้วระบายสีภาพที่มีจำนวนเท่ากับโจทย์ทางซ้ายมือของเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้กันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันไปแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye สวัสดีค่ะ